สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอยครับงวดประจำวันที่ 16 มกราคม 2565 ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอย ทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็จะมีเลขสูตรที่ได้คำนวณสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อย หลักสิบและหลักหน่วยนำมาจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่น หลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษ ปกติ VIP เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 15 มกราคม 2565 กันก่อนครับผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษ ซึ่งทำการออกในเวลา 17:15 น.ถึง 17:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 7445 เลขท้าย 3 ตัวบน 445 2 ตัวบน 45 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 77 ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติซึ่งทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 0 2 2 2 ครับเลขท้าย 3 ตัวบน 2 2 2 2 ตัวบน 2 2 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 17 และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ครับซึ่งทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึง 19:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัวออกสู่9053 ครับเลขท้าย 3 ตัวบน 053 2 ตัวบน 53 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 44 ครับนี่คือผลการออกสลากหวยฮานอย พิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 16 นะครับมาสรุปเลขสูตรที่ลงคลิปไปในงวดประจำวันที่ 15 นะครับซึ่งในชุดเลขเด่นนะครับที่ เป็นช่วงการสรุปช่วงสุดท้ายครับที่ผมสรุปไปครับ ก็ ผลการออกในชุด 2 ตัวเด่นบนล่างนะครับ2ตัวเด่นบนล่างมาเป็นตัวกลับซึ่งออกสะ53เลขท้าย 2 ตัวล่างของหวยฮานอย VIP ครับ53ครับเป็นหวยฮานอย VIP ครับส่วนเลขชุดเน็ตเด่น ชุดเน้นชุดรองครับ เน้นไปที่35ชุดรองมาที่35ก็มาเข้าที่53ครับนี่ตัวเป็นตัวกลับกันนะครับเป็นตัวกลับกันไม่มาตรงตรงนะครับไม่มาตรงตรงก็ เป็นตัวกลับสมาชิกท่านใดที่กลับตัวนะครับ5335ไป ซื้อสลากหวยฮานอย VIP คงจะมีโชคนะครับส่วนในชุด2ตัวล่างครับที่ผมสรุปเน้นไว้ดึงเด่นไม่มาครับแต่ในหลัก10นะครับหลัก10หวยฮานอยปกตินะครับหวยฮานอยปกติ ผมเน้นไป85และ35นะครับ35เป็นตัวกลับของหวยฮานอย VIP นะครับซึ่งออก53ครับตัวเลขชุด2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่าง ที่ผมดึงเด่นไม่เข้าดึงเด่นนะครับแต่หลักร้อยหลัก10นะครับหลัก10ยังเดินครับ ซึ่งออก17ครับหลักหน่วยเดินครับ17ครับนี่คือ หลัก10และหลักหน่วยเข้าตามสูตรนะครับตามสูตรนะครับเพราะว่าสลากเลขท้าย2ตัวล่างของหวยฮานอยปกติที่เน้นไว้ไม่มาครับนี่คือข้อมูลของงวดวันที่15นะครับส่วนในงวดของวันที่นะครับ ส่วนในงวดของ วันที่16ครับผมก็จะมีเลขสูตรที่ได้คำนวณสรุปเลขเด่นเช่นเดียวกันนะครับ มาดูการสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันเลยครับจากการนำเลขท้าย3ตัวบนของหวยฮานอยปกติซึ่งออก2 2 2ครับมาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับ หลักร้อยครับผมนำเลข2คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับใน4ตัวมี1 3 6 8ครับ1 3 6 8หลัก10ครับผมนำเลข2คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณได้4ตัวครับใน4ตัวมี1 2 6 7ครับ1 2 6 7และหลักหน่วยครับผมนำเลข2คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณได้4ตัวครับ ใน4ตัวมี3580ครับ3580นี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลัก10หลักหน่วย หวยฮานอยงวดประจำวันที่16นะครับมาดูการจับคู่ชุด2ตัวบนครับผมนำหลัก10ครับ4ตัว1 2 6 7จับคู่หลักหน่วย4ตัว3580จะได้ชุด2ตัวบนดังนี้ครับ1วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัว จะได้1 3 1 5 1 8 1 0 2วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้2 3 2 5 2 8 2 0 6วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวนะครับจะได้6 3 6 5 6 8 6 0ครับ7วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับ จะได้7 3 7 5 7 8 7 0นะครับรวมทั้งหมดนะครับ16ชุดครับเป็นเลขชุด2ตัวบนชุดตรงๆนะครับที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดสรุปดึงเด่นครับ ในชุดเด่นครับผมจะตัดจาก16ชุดครับเพื่อที่จะสรุปชุดเด่นที่สุดให้สมาชิกดูนะครับมาดูหลัก10ครับหลัก10 4ตัว1 2 6 7ครับ1 2 6 7ผมดึงเลข1ครับ ดึงเลข1นะครับดึงเลข6 2ตัวครับเน้น1กับ6 2ตัวหลักหน่วย4ตัวครับ 3580 ครับ 3580 ผมดึงเลข 5 ครับ ดึงเลข 5 ดึงเลข 0 วางหลักหน่วยครับ ผมนำหลัก 10 2 ตัวนะครับ 1 กับ 6 นะครับนำมาจับคู่หลักหน่วย 2 ตัว 5 กับ 0 จะได้ชุดดึงเด่นจาก 16 ชุดครับ จาก 16 ชุดสรุปชุดเด่นไว้ก็จะมี 15 10 65 60 ครับ 15 10 65 และ 60 นะครับ นี่คือชุดเด่นครับ มาลุ้นครับชุดเด่นจะเดินหรือไม่ครับ หรือถ้าชุดเด่นไม่มาสมาชิกท่านใดที่มีแนวทางการคิดคำนวณได้ เลขเด่นนับเลขเด่นนะครับนำมาเทียบมาชนนะครับ ในกลุ่มนี้ครับ 16 ชุดนะครับ จะได้ตัวเด่นที่ตรงใจท่านมากที่สุดนะครับ ผมสรุปไปความน่าจะเป็นที่ 4 ชุดนี้ครับ 15 10 65 และ 60 นะครับ ส่วนชุด 3 ตัวบนนะครับ หลักร้อย 4 ตัวครับ 1368 ครับ 1368 ผมดึงเลข 3 ครับ หลักร้อยดึงเลข 3 ครับ ดึงเลข 3 ดึงเลข 8 วางหลักร้อยครับนำมาจับคู่กับชุดดึงเด่น 2 ตัวบน 4 ชุด 15 10 16 15 10 65 60 ครับ จะได้ชุด 3 ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับ ในชุด 3 ตัวบนนะครับ สรุปจับคู่ไว้ครับ 3 วางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดจะได้ 315 310 365 360 ครับ 8 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดก็จะได้ 815 810 865 860 รวมทั้งหมด 8 ชุดครับ ในเลขชุด 3 ตัวบนชุดตรงๆครับ ใน 8 ชุดนี้ครับ ชุดดึงเด่นครับ ผมจะสรุปชุดเด่นให้สมาชิกดูนะครับ ชุดเด่นผมเน้นไปที่ 865 ครับ เด่น 865 ครับ ดึงเด่นมาที่ 865 ส่วนชุดรองครับ 815 ครับ 815 ครับ นี่คือชุดรองครับ เหลือ 2 ชุดนะครับ จาก 8 ชุดจะเหลืออยู่ที่ 2 ชุด 815 และ 865 ครับ ส่วนในชุด 2 ตัวนะครับ ในชุด 2 ตัวชุดเด่น 4 ชุดครับ ชุดเด่นเน้นไปที่ 65 ครับ รองที่ 15 ครับ นี่คือข้อมูลเลขท้าย 3 ตัวบน 2 ตัวบนชุดเน้นและชุดรองของหวยฮานอยครับ มาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับ พิเศษปกติและ VIP ครับ แนวทางสูตรเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 15 นาทีจะทราบผลกันนะครับ มาดูเลขท้าย2ตัวล่างกันต่อเลยนะครับ เลขท้าย2ตัวล่างของหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดนะครับ ซึ่งออก 17 ครับ 17 นะครับ หลัก 10 ครับ ผมนำเลข 1 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณได้ 4 ตัวครับ ใน 4 ตัวมี 1368 ครับ 1368 หลักหน่วยครับ ผมนำเลข 7 คำนวณหาเลขเด่น ประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณได้ 4 ตัวครับ ใน 4 ตัวมี 2570 ครับ 2570 นี่คือเลขเด่น หลัก 10 หลักหน่วยนะครับ ในหลัก 10 4 ตัวนะครับ หลัก 10 4 ตัวผมดึงเลข 3 ครับ ดึงเลข 3 นะครับ ดึงเลข 8 วางหลัก 10 ครับ หลักหน่วย 4 ตัวครับ 2570 ครับ 2570 ผมดึงเลข 5 ครับ ดึงเลข 5 ดึงเลข 0 วางหลักหน่วยครับ ผมนำหลัก 10 2 ตัวครับ 3 กับ 8 ครับ จับคู่หลักหน่วยเด่น 2 ตัว 5 กับ 0 ครับ จะได้ชุด 2 ตัวล่าง หวยฮานอยดังนี้ครับ ในชุด 2 ตัวล่างหวยฮานอยครับ ที่สรุปจับคู่ไว้มี 35 30 85 80 ครับ 35 30 85 และ 80 ครับ ใน 4 ชุดนะครับ สรุปใน 4 ชุดนี้นะครับ ชุดเด่นผมเน้นไปที่ 80 ครับ เด่น 80 รอง 85 ครับ นี่คือชุดเด่นเลขท้าย 2 ตัวล่างของหวยฮานอยนะครับ มาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติ และฮานอย VIP นะครับ มาสรุปหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยกันเลยครับ พิเศษปกติและ VIP ครับ งวดประจำวันที่ 16 มกราคม 2565 ครับ เลขสูตรที่ผมได้คำนวณสรุปเลขเด่นในชุด 2 ตัวบน 2 ตัวล่างที่สรุปจับคู่ไว้ครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด 15 10 65 60 35 30 85 80 รวมทั้งหมด 8 ชุดครับ ใน 8 ชุดนี้เป็นชุดเด่น 2 ตัวครับ มาได้ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่างทั้ง 3 ฮานอยพิเศษปกติและ VIP นะครับ งวดล่าสุดนะครับ ซึ่งในชุดกลุ่มนี้ครับก็มาเข้าที่เป็นตัวกลับ 35 ครับของหวยฮานอย VIP ซึ่งออก 953 ครับ 953 นี่คือข้อมูลงวดวันที่ 15 นะครับ ส่วนในงวดวันที่ 16 จะเดินหรือไม่ต้องลุ้นกันนะครับใน 8 ชุดนี้นะครับ ส่วนชุดเน้นครับ ชุดเน้น 3 ตัวบนเน้นไปที่ 865 ครับ เน้น 865 ครับ 2 ตัวบนเน้น 65 ครับ 2 ตัวล่างเน้น 680 นะครับ 80 ครับ ส่วนชุดรองครับ 3 ตัวบนรองที่ 815 ครับ รอง 815 ครับ ชุดรองครับ 2 ตัวบน 15 ครับ 2 ตัวล่างครับ รอง 85 ครับ มาลุ้นครับ นี่คือชุดเน้นและชุดรองชุด 3 ตัวบน 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง เน้นและรองครับ ส่วนเลขวิ่งครับ วิ่งบนครับ เน้นไปที่เลข 5 วิ่งล่าง เน้นไปที่เลข 8 นำจับคู่ 5 8 อีกชุดหนึ่งครับ นี่คือเลขเด่นนะครับ ในชุดเน้นชุดรอง 2 ตัวบน 2 ตัวล่างครับ 6 5 8 0 1 5 8 5 รวมทั้งเลขวิ่งนะครับจับคู่ 5 8 ชุดหนึ่งครับ เป็นเลขเด่น เน้นรองครับ มาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับ พิเศษปกติและ VIP ครับ ทั้งบนทั้งล่างครับ นี่คือข้อมูลแนวทาง หวยฮานอยงวดประจำวันที่ 16 มกราคมครับ ผมก็ได้สรุปเลขเด่นให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจนะครับ ข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรเท่านั้นนะครับ จะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ต้องลุ้นกันในงวดวันที่ 16 นะครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 16 มกราคม 2565 ลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิป ให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปนะครับขอให้สมาชิก STAR TODAY วันนี้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับ ทุกสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติ และฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 16 มกราคม 2565 เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ